มันอีกแล้วเว้ยเราชอบวงการนี้จริงๆ สวัสดีครับเจอแล้วครับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
อ่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงสองเรื่องใหญ่ๆนะ ตอนแรกจะพูดเกี่ยวกับสุวรรณหงส์
อืม
เออรางวัลเพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆมีอะไรได้รางวัลบ้างเราอยากจะมาเล่าให้ฟังแต่มันมีข่าวแทรกขึ้นมาพอดี
อืม
เป็นข่าวที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะครับ
อ่าใช่ฮะ
เกี่ยวกับผู้กำกับสุดเท่ แต่ว่าไม่เอ่ยนะว่าใครเอาแค่ผู้กำกับสุดเท่พอมาเข้าเนื้อหากันเลย
อืม
คือมันมีอยู่ว่าผู้กำกับสุดเท่โพสต์เนี่ยอยากจะเลิกทำหนังและอยากจะลองไปวิจารณ์และแฉเพจหนังบ้าง
อืม
แต่นะครับโพสต์เนี้ยมันก็มีคำหลายคำอยู่ที่ทำให้คนหลายกลุ่มเนี่ยฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
อ่าใช่เหมือนเขาเหมือนจะโพสต์ประชดอะแต่ว่ามันเหมือนแบบใช้คำไม่ดี
อ่า
จนทำให้แบบเป็นวงกว้าง
ก็คือ
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆเหมือนไฟลามทุ่งอ่ะอ่าตอนแรกเรื่องมันก็เล็กนิดเดียวแต่พอคนเห็นเข้าเยอะๆก็เริ่มหนักอ่าเดี๋ยวกล่าวให้ฟังเบื้องต้นก่อนแล้วกันว่าเขาโพสต์ประมาณว่าเนี่ยมันมีข้อมูลให้แฉเลยนะจากเหล่า
อ่า ใช่
พี อาร์ ทั้งเพจที่เปิดหน้าและไม่เปิดหน้าว่ามีข้อมูลการศึกษาและสติปัญญาระดับไหนอยากรู้เหมือนกันว่าจะแจ๋วได้เท่าตอนอยู่หน้าจอหรือเปล่า
อ่าผมว่าอันนี้มันรู้สึกว่าเป็นคำที่ไม่ควรเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างเพจหรืออะไรเงี้ยอย่างเพจพวกเราหรือเพจอื่นๆอะไรเงี้ยเวลาเขาวิจารณ์หนังเขาก็วิจารณ์ตามสภาพเนื้อหนังเขาไม่ได้ไปแบบขุดประวัติผู้กำกับมาไล่แซะว่าไอ้คนนี้มันเป็นใครมาจากไหนขนาดนั้น
โอ้โหเอาความจริงว่ารางวัลอะไรหลายๆอย่างของพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาเรื่องเขาเรียกว่าการศึกษา
อืมใช่ใช่เพราะว่าอย่างคนทำหนังหลายคนนี่เขาก็ไม่ได้จบหนังมาเขาก็ทำหนังได้
พูดถึงกันเลยไม่ได้น้อยนะ อืมปริญญาตรีต้องขั้นต่ำปะ
อ่า <laughs>
จบป หกวิจารณ์หนังได้ปะครับ
อืม
อย่างเงี้ยแต่คือเขาเรียกว่าวันพอมีอย่างงี้ออกมาก็เกิดการเดือดดาลเกิดขึ้นแต่ยังไม่พอเหมือนประมาณตอนท้ายมีการพูดทิ้งท้ายอีกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องตัดช่องทางทำมาหากินกันเลย
อ่าใช่ อืม
เขาอ้าวนี่ขู่กูนี่
อืม
ขู่กูบอ
<chuckles>
ก็ยิ่งเกือบวดกันไปใหญ่เลยบอกกันนะครับวันนี้เราไม่ได้โกรธเท่าไหร่เราก็แค่มาเสพข่าวมันเฉยๆเออ
เห็นว่าเป็นดราม่าสนุกสนุก
เราเห็นฝุ่นตลบอยู่
อืม
ขอมองเข้าไปหน่อยแล้วก็หยิบมาแซวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังซะหน่อยเออก็เลยแบบโกรธกันนี่
อืม
โกรธกันบ่มันก็เลยแบบเกิดเรื่องเลยเอาลุกลามใหญ่โตมีหลายเพจมีหลายกลุ่มเข้าไปจู่โจมผู้กำกับสุดเท่คนนี้
อืมใช่
เออแล้วแบบเข้าไปเถียงกันอุตลุดอุตลุดชนละวังชนละเกถามเลยว่าปริญญาตรีสามารถวิจารณ์หนังได้ไหมครับ
อืม
มีการถกเถียงกันด้วยว่าวิจารณ์หนังต้องเป็นยังไง
อ่าใช่มันแบบเกิดมูฟเยอะมากจากเพจที่เชียร์อะไรเงี้ยก็เอาโพสต์เดือดกันอะไรอย่างนี้
อันนี้ใครอยากรู้ว่าวิจารณ์หนังทำไงสามารถไปดูคลิปอินเกิน อี พี สามได้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันเกี่ยวกับว่าการวิจารณ์มันเป็นยังไงการรีวิวมันเป็นยังไง
อืม อืม
มันมีหลายแบบนะเพราะว่ามันก็มีการพูดถึงด้วยว่ามันมีการสอนที่โรงเรียนที่มหาลัยถูกไหมคุณต้น
ใช่ใช่เขาจะมีวิชาแบบวิวิจารณ์หนังไว้เลย
คุณต้นลงเรียนมาได้เกรด เอ เจ็ดตัว
คือผมว่าไอ้
เดี๋ยวมึง F มาว่าต้น
<chuckles> อยู่รอดอยู่รอด
อ๋ออยู่รอดด็อกชัวร์ไอ้พูดนี้มึงด็อกชัวร์
เน้นอยู่รอดนะ
เดี๋ยวอยู่รอด
แต่ก็ไม่ตก <chuckles>
<laughs> โอ้ข้ามเส้นนี่หว่าอย่างงี้ นั่นแหละคือก็ต้องพูดสำหรับพี่นะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าการวิจารณ์หนังเนี่ยมันสามารถทำได้
อืม
คือถ้าเราศึกษาในระดับหนึ่งรีวิวกับวิจารณ์ไม่เหมือนกันนะครับ
อา ใช่
รีวิวคือรีวิวในมุมมองของตัวเองเป็นหลัก
อืม
อ่าวิจารณ์คือมุมดูในมุมมองของหนังเป็นหลักว่าผู้กำกับเขาอยากจะสื่ออะไรแล้วก็ค่อยวิจารณ์ไปอีกทีหนึ่งว่า สิ่งที่เขาอยากจะสื่อเขาสื่อสำเร็จไหม
อืม
เออได้ผลมากน้อยแค่ไหนเขาถ่ายอะไรยังไงอันนี้คือการวิจารณ์โดยมองมุมมองนั้นเป็นหลักแต่ถ้ารีวิวคือมุมมองตัวเองอืมง่ายๆมันก็ประมาณนี้
ใช่
ส่วนที่หลายๆช่องหลายๆเพจชอบทำกันมันคือจะเป็นทั้งการรีวิวมากกว่า
อืม แบบความรู้สึกส่วนตัวที่ไปดูแล้วรู้สึกยังไง
อืม
อะไรเงี้ย
บางทีบางคนก็อาจผสมการวิจารณ์เข้าไปด้วย
อืม
แบบเอ้ยมุมกล้องเป็นยังไง
อะไรอย่างงี้
อ่าบทเป็นยังไงแต่อันนี้ก็น่าจะตีมาแบบ to be fair ได้ตีมาแบบว่าเป๊ะๆได้แบบเอ้ยผมรู้สึกว่า
อา
dialogue อันเนี้ยเออมันการพูดคุยหรือบทอันเนี้ยมันยังไม่ค่อยดีนะ
อืม
อ่าอันนี้ผมก็ถือว่ามันอยู่ในการวิจารณ์นะ
อา
เออว่าแบบรู้สึกว่ามองที่ตัวหนังแหละ แต่ยังรู้สึกว่าเอ้ย dialogue หรือบทตรงเนี้ยมันยังดูไม่ค่อยดีนะเออนี่ก็คือการวิจารณ์อย่างนึงแต่ว่าถ้าถ้าการรีวิวจะบอกว่าเอ้ยบทหรือ
อืม
dialogue เนี่ยผมไม่ชอบ
อืม
อ่าผมไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไร
อา อะไรอย่างงี้ก็ตามความรู้สึกของส่วนตัว
เออ อ่า ใช่ถ้าวิจารณ์ก็บอกเอ้ยผมว่ายังไม่ดีนะเพราะอะไรเอ้ยมันยังแข็งไปนักแสดงยังรู้สึกเล่นแข็งไปหรือว่าต่อ
อืม
dialogue กันไม่รู้เรื่องประโยคมันไม่ค่อยคล้องอะไรเงี้ยก็คือการวิจารณ์ในระดับหนึ่งนะครับ กินน้ำก่อน
<chuckles>
เรื่องนี้ มันแสบคอ
อ๋อ <chuckles>
แต่หลังจากที่วอกันไปสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ก็เกิดการลบโพสต์กันเกิดขึ้น
อา ใช่
ก็โพสต์ที่ลบไปก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมันก็กลายเปลี่ยนกลายเป็นคำขอโทษแทน
อืม
ผมก็ไปตามมาไปมุงอีกมาเช่นเคยยืนอยู่ห่างๆชะโงกชะโงกอยู่ไกลๆขอดูห่างๆหน่อย
อะฮะ ไข่มุง
ก็จะได้เห็นว่าการคำขอโทษเนี้ยเออก็ยังรู้สึกแปลกๆหน่อยอยู่ดี
อืม เหมือนเขาจั่วหัวมาว่าอะไรวะ ไอ้ตอนแรกกะโพสต์ขำ ๆ แต่คนดันไม่ขำเยอะอะไรอย่างงี้
เออคนนั้นไม่ขำดิเอาความจริงถ้าพูดตามตรงผมก็ไม่ค่อยขำนะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันรุนแรงไปในหลายๆเรื่องที่รุนแรงหนักสุดๆนะคือรู้สึกเรื่องที่เขาบอกว่าเขาสามารถเอาข้อมูลจากฝ่าย พี อาร์
อืม
มาแฉ มาพูดถึงระดับการศึกษามาพูดถึงระดับสติปัญญา มาพูดถึงนิสัยได้เลย
โอ้โฮ อันนี้แอบน่ากลัวนะเนี่ย
ว่าแบบเป็นคนแบบไหนผมรู้สึกว่าอันนี้มันมากเกินไปนิดนึง
อา มันดูล้ำเส้นเกินไปอะ
เออมัน
ผมว่าถ้าเขาจะ จะทำไอ้วิจารณ์ เพจวิจารณ์หนังอะทำได้ แต่ก็คือว่าวิเคราะห์ว่าเพจเนี้ยมันวิจารณ์เป็นยังไง อะไรเงี้ย
เออ
ก็โอเคได้
อ่ะวิจารณ์ไปทางไหนแต่มันก็ไม่ต้องเกี่ยวกับตัวบุคคลถูกป่ะ
ใช่อันนี้มันดูโจมตีไปหน่อยอะ
เออมันแล้วยิ่งยิ่งพูดถึงระดับสติปัญญาเงี้ย
อืม
เอาอะไรมาวัดระดับการศึกษาเงี้ยทำไมถ้าผมการศึกษาดีกว่าผมสามารถวิจารณ์คุณได้เต็มที่อย่างนั้นเหรอ
อา ไม่
อย่างงี้ตีกันที่การศึกษาเลยป่ะ
<chuckles>
เออตีที่ศึกษาเอาจบปโทมามึงโดนแล้วโดนกูแล้ว กูใส่ได้ทุกคนอ่ะถ้างั้นอ่ะจบด็อกเตอร์มาโดนโดนยับ คือผมก็เลยมองว่าไอ้ระดับการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
อืม
อยู่ที่ว่าเราวิเคราะห์วิจารณ์ในมุมมองไหนซะมากกว่า มันจะออกมาเองเขาเรียกว่ามันจะออกมาเอง เรามีวุฒิภาวะมีอะไรขนาดไหน ซึ่งการศึกษาไม่ได้เป็นตัวการันตีแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
อาใช่
ตอนนี้คือมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยนะ
<chuckles> ใช่
คนไปดูหนังรอบสื่อนี่มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยนะ
แต่โดนแฉอะไรเปล่าวะ
เออ นี่นี่คือ behind the enemy line ป่าวะ
อืม
คือเราไปนี่คือแบบต้องระวังตัวเองแล้วตอนอีกหน่อยต้องใส่หน้ากาก
ใส่แมสใส่อะไรเข้าไป
เออใส่ปิดบังตัวตนกูไม่รู้เป็นใครไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาโดรนไปเมาส์ได้
อืม
แต่ก็เข้าใจแหละว่าคือเขามีข้อมูลตรงนี้อยู่ แล้วก็มันก็เกิดการเมาส์มอยอะไรกัน
อะฮะ
แต่ก็รู้สึกว่าอันตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าห่วงอยู่เหมือนกัน
อืม มันล้ำเส้นกันไปจริง
เออพอพูดประโยคนี้ขึ้นมาแล้วปัญหาเกิดแน่นอน
ๆ
ส่วนไอ้เรื่องที่เหลือเรื่องจะขู่อะไรกันเรื่องอะไรผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ซะมากกว่า
อืม
<laughs> เป็นเรื่องของความเดือดดาลซะมากกว่าเอออันนี้ยังพอเข้าใจได้
อะฮะ
แต่ว่าเรื่อง พี อาร์ เนี่ยร้ายแรงอยู่อ่ะกลับมาที่คำขอโทษแล้วกัน
อืม
คำขอโทษเนี่ยอย่างที่คุณต้นบอกว่าเออมันไม่ขำ
อืม
ถูกไหมคนส่วนใหญ่ไม่ขำตอนแรกผมไปอ่านว่าอ๋อคงขอโทษแล้วล่ะคงเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คำขอโทษเคยได้ยินไหมเพลงของ
ใช่ นะ
Casanova
อืม
ขอโทษที่ไม่ขอโทษอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเออไม่ขอโทษอย่างนั้นเลยเปิดมาเรื่องหัวข้อแรกคือยังพูดอยู่นะว่าเฮ้ยตัวเขาสามารถรับคำวิจารณ์ได้
อืม
ไม่ได้ห้ามใครวิจารณ์นะใครที่บอกว่าเขารับคำวิจารณ์ไม่ได้หรือห้ามใครวิจารณ์เป็นการสื่อสารที่ผิด
อะฮะ อืม
อันนี้ผมเห็นด้วย
อา
เออคือผมว่าเขาสามารถเทคคำวิจารณ์ได้ระดับหนึ่ง
อืม
อ่ะแล้วในต่อไปเขาก็ขยายความเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
ว่าเนี่ยความเราจริงทุกคนควรรับคำวิจารณ์ได้แต่ความวิจารณ์สมัยนี้มีความ toxic ที่สูงขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วมันก็ทำให้แบบคนในวงการดารานักแสดงอะไรพวกเนี้ยกลายเป็นแบบมีปัญหาเลยอ่ะแบบ panic ถึงเท่ามาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยซึ่งนี้พี่ก็ว่าเห็นว่าจริงนะ
อา มันก็จะมีบาง ส บางจุดอยู่ที่มันเป็นอย่างงั้น
ในยุคสมัยปัจจุบันนี้เห็นค่อนข้างชัดเจน
ครับ
และค่อนข้างเยอะอย่างถ้าตามข่าวช่องเรามันจะเห็นว่าดาราอะไรพวกนี้โดนโจมตี
อืม
ของเราชอบเล่นข่าวฝั่งฮอลลีวูดโดนโจมตีโดนแบบโอ้โหถึงกระทั่งปิด ไอ จี โดนแบบ
ใช่
ขู่ก็อะไรก็มีเลยแบบเออ
อืมมันเป็นทุกวงการอะ
มันมั่วซั่วไปหมดซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเอ้ยพวกนักแสดงอะไรพวกนี้หรือตัวผู้กำกับเองก็สามารถปกป้องตัวเองได้นะ
อืม
เออออกมาหวดได้เลยฟ้องได้ฟ้องหวดได้หวด
อืม
สับได้สับเออมางัดกันให้เต็มข้อเพื่อปกป้องตัวเองได้
อืม
ความจริงเรื่องตรงนี้ผมมองว่าให้ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วกัน
อะฮะ
ถูกต้องประมาณเจ็ดสิบคือทุกคนสามารถปกป้องสิทธิของตัวเองได้
อา ใช่
แต่ก็ต้องดูข้อดีข้อเสียด้วย
แล้วมันก็ต้องมีขอบเขต ในการปกป้องตัวเองเหมือนกันด้วย
อืม คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือข้อเสียอย่างใหญ่หลวงที่สุดและต้องแลกมาของคนเขาเรียกว่าบุคคลสาธารณะนะ
อืม
หรือแบบดาราหรืออะไรต่างๆพวกนี้ข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดที่เขาต้องแลกมาคือเขากลายเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งผลตอบรับผลตอบแทนเขาได้มาก็ค่อนข้างสูงก็ต้องเข้าใจแต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาที่เขาขยับหรือทำอะไรอ่ะมันมีผลต่อภาพลักษณ์
อืม
และมันมีผลต่ออะไรหลายอย่างคือเวลาที่คุณงัดกับชาวบ้านอ่ะมันไม่ได้แค่กระเทือนแค่ตัวเองเข้าใจ
ใช่ มันเป็นวงกว้างนะ
มันกระเทือนทุกอย่างถ้าสมมุติคุณเป็นดารา คุณงัดกับแฟนคลับหรือคุณงัดกับชาวบ้าน
อืม
หนังเรื่องนั้นเสียหายนะ
อา ใช่
อ่าถ้าเกิดมีถูกมันงัดไปแล้วมีคนไม่เห็นด้วยมากขึ้นหนังเรื่องนั้นเสียหายนะ
อืม
หรือหลายๆอย่างหนังหลายเรื่องหรือซีรีส์หรืออะไรหลายอย่างที่โดนแบนในวงการภาพยนตร์ก็เห็นอยู่
อืม
ว่าเวลาเราประพฤติตัวไม่ดีมันเป็นยังไง
เห็นชัด ๆ ก็ The Flash อะ
น่า The Flash
หนังที่แบบมีโอกาสทำเงินได้สูงมาก
อ่าที่บอกว่าไปฮาวายมีโอกาสโดนไอ้เกมตัวนักแสดงแม่งทำร้ายมากกว่าฉลามอ่ะ
ใช่
เออคือแค่คนคนเดียวอ่ะทำหนังชิบหายได้เลยนะ
อืม
เหมือนอย่างอ่ะตอน The Little Mermaid เนี้ย
อะฮะ
ตอนแรกออกมาปากแจ๋วก็กระเทือนเสียหายแล้ว
อืม ใช่
อ่าล่าสุดเดี๋ยวกำลังจะมีปัญหาคือ Snow White อย่างเงี้ย
อืม
ออกมาปากแจ๋วระเบิดได้
ใช่
เออหรือบี
ตัวอย่างมีให้เห็น
บีลาสันก็เป็นเออคือตัวอย่างมีให้เห็นอยู่เต็มไป
อืม
หมด
Amber Heard ไง
แอมเบอร์เฮิร์ดเงี้ยเออ
แบบโดนตัดบทไปเยอะเลย
คือมันกระเทือนต่อวงกว้างมากคือปกป้องตัวเองได้อะถูกต้องแต่บางทีมันก็มีอะไรมากกว่านั้น
อืม ใช่มันมันต้องแลกกันมา
เออเป็น มันเป็นคนสาธารณะมันก็น่าเศร้าอ่ะแต่มันก็ซวยนิดนึง
อา
เราบอกได้แค่ว่าถ้าคนที่มันเออแบบพยายามที่จะโจมตีอะไรมากๆก็ควรที่จะมีเหตุผล
อืม
สักนิดนึงผมผมมองว่าคำวิจารณ์อ่ะมันทำร้ายใครไม่ได้หรอกแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่มันทำร้ายได้อ่ะมันคือไม่ใช่คำวิจารณ์เลย
อะฮะ
<laughs> มันคือแบบด่าเอามันอ่ะ
อา
เออด่าเอามันอ่ะมันซึ่งไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่การวิจารณ์แต่ใด
อา ใช่ มันเหมือนเป็นการโจมตีไปแล้วอะ
อ่ามันความโจมตีบุคคลโดยไม่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าผลงานแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
อย่างสุดท้าย
อืม
เฮ้ยวนกลับมาการศึกษาอีก
<chuckles>
มีใช้คำว่าอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจว่าผมไปดูถูกคำนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ไม่ดีคำว่าอย่าน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยเป็นคำที่สำหรับพี่มันดูถูกไปอีกทีนึง
อะฮะ
<laughs> มันเป็นการดูถูกกันไปอีกทีนึงเออซึ่งก็ยังบอกว่าเออการมีการศึกษาเนี่ยมันช่วยเพิ่มนะทำให้เราทำอะไรได้ดีขึ้นเออทำให้เราทำหนังทำให้เล่นละครทำให้อะไรได้ดีขึ้น
อาเหมือนเป็นใบเบิกทางได้นิดหนึ่งอะ
เออทำให้งานมันมีดีขึ้นอ่ะเออเนี่ยคือความหมายแต่ก็นั่นแหละถ้าเขียนแค่นี้มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมาย
อืม ครับ
เออมันก็ยังมีชอบมีกิมมิคตลอดอย่างกระทั่งคนในวงการเดียวกันเนี่ยมันจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรจะทิ้งไว้ด้วยนะไม่เป็นไร
อืม
มีกระทบกระทั่งกันบ้างก็ไม่มีปัญหาผมก็โอเคอย่างน้อยก็ลงสวยละ
อา
เออดันมีมีอีกยังไม่จบมีอีกตอนสุดท้ายก็มีบอกนิดนึงว่าขอโทษน้องๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็ยังบอกอีกว่าแต่ใครที่บางบางคนที่ไม่น่ารักด้วยก็จะไม่เป็นมิตรด้วย
อืม อา
คือพี่มองว่ามันเป็นการรู้สึกการเล่นพรรคเล่นพวกเกินไป
อา ใช่ มันยังดูแบ่งแยกกันชัดเจนอยู่อะ
เหมือนอย่างตอนแรกที่เริ่มมาขอโทษอ่ะ
อืม
ไม่ได้ขอโทษทุกคนนะ
อะฮะ
ประมาณว่าขอโทษแค่บางคนที่ดีด้วยเท่านั้นประมาณนี้เลยใช้ประมาณนี้เลยขอโทษแค่บางคนที่ดีด้วยเท่านั้น ไม่ได้ขอโทษทุกคน
รู้สึกว่ามันเป็น movement ที่ไม่ค่อยถูกควรเท่าไหร่อ่ะ
อืมเป็น moment ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่คิดว่ารู้สึกผิดหวังเหมือนกันว่าเป็น
ใช่
moment ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมเพราะว่าแบบดูอย่างผู้กำกับทีบางกอกเบรกกิ้งตอนเนี้ยเขาก็มีทั้งหนังเจ๊งหนังไม่ดีโดนเขาวิจารณ์ไปแต่เขาก็ไม่สนใจแต่เขาก็ทำหนังต่อไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างตอนนี้บางกอกเบรกกิ้งมันกระแสดีจนแบบทำออกมาได้โอเคแล้วกระแสดีเขาก็เออได้รับเสียงชมไปเต็ม
อืม อืมอ่ะอย่าง Bangkok Breaking เนี้ยพี่ดูมาพี่รู้สึกว่ามันมีอะไรขัดใจ
ๆอืม
อยู่หลายอย่างแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันดีกว่าที่คิด
อ่า
อ่ามันมี dialogue บางอันที่ แปลกๆบ้างแต่ dialogue ดีๆก็มีเยอะ
อืม
เส้นเรื่องที่มั่วๆบ้างแต่ว่าโดยรวมก็ดีเอาจริงสำหรับพี่นะ Bangkok Breaking นะปัญหาอยู่ความ connection ความต่อเนื่อง
อ่า
มันชอบเหมือนแบบ คนตัดมันงงอ่ะ
นะ
เออเหมือนเส้นเรื่องมันเขียนมาประมาณนี้แล้วเอาคนตัดไปตัดแยกอ่ะไม่ได้มองอ่ะคือ
อ่า ไม่ได้คุยกัน
เออคือบางทีมันเหมือนมันข้ามอะไรไปหรือเปล่าวะมันลืมเล่าอะไรกูไปหรือเปล่าวะมันชอบมีช็อตแบบเนี้ยเยอะ
ก่อน อ่า
แล้วก็การเกลี่ยบทก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
โดยรวมแล้วพี่พี่ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคดูดูได้เพลินอยู่
ฮะ
ดูได้เพลินอยู่ถือว่าดีกว่าที่คิด
อืม
ถือว่าดีกว่าที่คิดไม่ได้ดีเวอร์อะไรแต่ดีกว่าที่คิด
ฮะ ก็เหมือนเป็น move เขาก็เนี่ยแหละทำหนังก้มหน้าทำงานต่อไปถ้ามันทำดีคนเขาก็จะเห็นดีแล้วก็ยอมรับกันเอง
อืม แต่ก็ไม่แปลกใจนะที่จะมีคนชอบเยอะเพราะว่ามันก็มันจริงแล้วก็ถ้าเทียบเป็นสเกลหนังไทยพี่ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยอืม
ฮะ
ก็ Bangkok Breaking อะนะ
ฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังรีวิวก็บอกกันได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวเต็มๆให้ส่วนเรื่องของผู้กำกับสุดเท่มันก็ประมาณนี้ครับ
อืม
เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ บอกไว้ได้นะรู้สึกยังไงว่าเอ้ยขั้นต่ำการศึกษาต้องประมาณไหนถึงจะวิจารณ์ได้
อืม
คุณต้นจบหนังมาวิจารณ์ได้เปล่าเรียนมาแค่ไอ้ด็อกอะฮะ
<laughs> หรือ
วิจารณ์ได้เปล่า
แค่จบจบมหกอย่างนี้ยัง
เออ
วิจารณ์ได้ไหม
มีดิวิจารณ์ได้ไหม
อ่า
แล้วคนที่มีการศึกษาสูงกว่าสามารถวิจารณ์ด่าแหลกเลยได้หรือเปล่า
อืม
รู้ปาก หวานเจี๊ยบเงี้ยเนี้ยหวานเจี๊ยบด่ามันเละเทะหมดอะแต่คือแค่ว่าของพวกนี้
<laughs>
มันอยู่ที่การใช้คำพูดด้วย
อืม
บางทีการใช้คำพูดที่ รุนแรงเกินไปก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปไอ้ต้นมาหันมามองมึงนั่นแหละพี่
ใช่ <laughs>
<laughs> เฮ้ยไม่เดือดขนาดนั้นก็
ก็ประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้ครับเฮ้ยมาต่ออีกสักยาวมีความเพื่อนๆมีความเห็นอะไรยังไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ใช่ครับมาเป็นชาวโวกด้วยกันนะครับเอ้ยคลิปนี้อย่าเดือดมากนะ
ฮะ
ขี้เกียจไล่ลบ
<laughs> ระวังระวังคำพูดหน่อย
ระวังระวังคำพูดกันนิดนึงยังไงพูดจาอะไรก็ให้เกียรติกัน
อืม
อ่าเราวิจารณ์ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องต้องให้เกียรติตัวบุคคลอยู่นี้นะครับอย่า
อ่าใช่ให้มันอยู่ในขอบเขต
อย่าด่าเสียเทเสียอะไรมากมายโอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นิ้วโป้งกดเป็นสีขาวนะจะได้มีเพื่อนมาคุยหนังด้วยกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ